สวัสดีค่ะพบกับช่องเววันทูสี่เช่นเคยนะคะ เพลงนี้ก็แฟนคลับของ เอส เอส เจ็ดสาม นะคะเขาขอมาว่า ลอง react เพลงนี้ดูหน่อยนะคะ ก็เพลงนี้นะคะตัว เอส เอส เจ็ดสาม นี่เข้าไป feat กับ TEMPLE-BOY เนาะเพลงนี้นะคะมีชื่อว่าจันทาริกา ใช่ไหมอืมเพลงที่มีชื่อว่าจันทาริกานะคะ เป็นของ TEMPLE-BOY feat กับ เอส เอส เจ็ดสาม นะ อ่ะ โอเค ก็ไปลองฟังกันดีกว่า อืม
เอ เจ้านั้นงามเหลือเกินตั้งแต่เจ้าไปอยู่อยุธยาก็ได้แต่เฝ้าคอยมองว่าเมื่อได้อายจะเจอเจ้าหายไปจากกันของกลางพฤษภาเจ้ากลับมาเว้าไทยเจ้าเอิญสันและเธอเอ้ยเลิศงามยามดีได้พอคนงามมันเลิศงามยามดีอายเพียงแค่วางคอได้เจออยากเห็นหน้าเจ้าสักครั้งตอนนี้จำได้แค่เบอร์สัญญาสัญญาจะบ่ยอมให้ไปใส่เพราะว่าความหักข้างในอายเขียนไว้อยู่เป็นหน้าถึงแม้จะโดนหรือว่านานเพียงเท่าใดไอ้ก็รอเจ้าเสมอถึงจะเป็นเพียงลมปากห้องไปสุดฟ้ายันแต่นางบ่ได้ยินอ่อนซ่อนเจ้าเดโอกันดาเมยุพินห้องคำว่าฮักให้ดังๆเป็นวาลีท้ายเกิดเป็นลาซายกให้เจ้าเป็นมักซียืนมือเจ้าไม้จะจับมันให้ไหวบ่ให้นางนั่นไปใส่ไอแบกไว้อยู่ถึงบ่าขอเพียงเจ้าเสื้อในหัวใจไอ้คนนี้จนว่าแกเป็นตายายไอ้ก็ตายอยู่ตอนหน้าอายจะถนอมบ่ให้นางนั่นไปใส่ยกให้เลยหมดหัวใจอายสิหักเจ้าขนาดเหมือนบุญนำพาเหตุให้อายได้มาเจอแต่เจ้าทิ่มไว้แต่เบอร์จนหัวใจอายสิขาดเจ้านั้นงามเหลือเกินตั้งแต่เจ้าไปอยู่อยุธยาก็ได้แต่เฝ้าคอยมองว่าเมื่อได้อายจะเจอเจ้าหายไปจากกันของกลางพฤษภาเจ้ากลับมาเว้าไทยเจ้าเอิญสันและเธอเอ้ยเลิศงามยามดีได้พอคนงามมันเลิศงามยามดีไอเพียงแค่วางคอได้เจออยากเห็นหน้าเจ้าสักครั้งตอนนี้จำได้แค่เบอ
อยากเป็นคนของใจเข้าไปอยู่ใน
ร์
story อยากเป็นคนเดียวที่เจ้าบันทึกไว้ memory you are so cute ให้ลงเจ้าแห่งเด้อ baby เจ้ามีแฟนละบ่โอละนอตอนนี้ ความทรงจำที่มันได้เตือนขึ้นมา กาลเวลาถึงมันจะผ่านไปไวแต่ว่าในหัวใจนั้นมันมีเพียงจันลิกาคงเป็นเขาคนนั้นที่มันได้ของหัวใจจำใจจากตอนนั้นเจ้าจื้อได้บ่งามแท้ละนาโอแม่นวลละออมีแต่เพียงคำว่าหักมอบให้เจ้าบังอ่อนเจ้าคือคนของใจโอ้ยลางามงอนงามแท้ละนาวกันดาแม่จันทีโอ้ยงามแท้ละนี่ดีละว่าดีดังจันทราอดได้แม่เนื้อทองพุดพองน้ำเพชรมันนี่สุดสวยโสพีทั้งวาจีและกายยา อ้ายคงจะโชคดีที่จะได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิต อยากเป็นคนที่ใกล้เคียงและอยากจะเข้าไปใกล้ชิดขอให้มันเป็นเรื่องจริงบ่อยากเป็นเพียงแต่ความคิดอ้ายนี่ธรรมดาคงได้แต่เพียงแค่เฝ้าคอยเฝ้ามอง เฝ้าคอยเฝ้ามอง เอ เอ ที เอส เจ็ดสาม
เฮ้ เจ้านั้นงามเหลือเกินตั้งแต่เจ้าไปอยู่อยุธยาก็ได้แต่เฝ้าคอยมองว่าเมื่อได้อายจะเจอเจ้าหายไปจากกันของกลางพฤษภาเจ้ากลับมาเว้าไทยเจ้าเอินสันและเธอเอ้ยเลิศงามยามดีได้พอคนงามมันเลิศงามยามดีอายเพียงแค่หวังขอได้เจออยากเห็นหน้าเจ้าสักครั้งตอนนี้จำได้แค่เบอร์
ความทรงจำได้เจอวันนั้นมันยังจำติดในสมองถึงว่าเราจะไกลกันนานแต่ความรู้สึกยังเหมือนวันนั้นเพลงทุกเพลงที่ค่อยได้เขียนมันซ่อนเจ้าไว้ในตลอดขอให้เจ้าเป็นคนสุดท้ายและเป็นคนเดียวที่ค่อยจะกอด เจ้านั้นงามเหลือเกินตั้งแต่เจ้าไปอยู่อยุธยาก็ได้แต่เพียงแค่เฝ้ามองว่าเมื่อใดอ้ายจะเจอเจ้าหายไปจากกันของเดือนพฤษภาเจ้ากลับมาเว้าไทยเจ้าเอิ้นฉันและเถิงเอ่ยเลิศงามยามดีได้พอคนงามมันเลิศงามยามดีอ้ายเพียงแค่หวังขอได้เจออยากเห็นหน้าเจ้าจากข้างตอนนี้จำได้แต่เบอร์ เบอร์โทรของเจ้านี่นะทุกคืนทุกค่ายเฝ้าคอยครั้งก่อนเห็นกันตอนนั้นเจ้าบอกให้อ้ายเฝ้าคอยหน้าจอเจ้าบอกจะโทรมาหาปะให้อ้ายนั่นใจลอย ลมเย็นพัดพลอยเข้ามาให้อ้ายนั้นน้ำตาคลอ
จันทริกาเนาะก็อาจจะไม่ไม่รู้ความหมายหรอกคำว่าจันทริกานะแต่ถ้าฟังตั้งแต่ต้นจนจบของเพลงนี้ ก็ ก็คือเรื่องราวของ เออเขาเรียกอะไรผู้หญิงคนหนึ่งเนาะไปอยู่ อยุธยากลับมา ก็พูดคะขาแบบ พูดเป็นสำเนียงอยุธยาพูดง่ายๆอะ โอเค ก็พอเข้าใจได้นะแล้วก็ในฉากเนี่ย Costume เหรอ costume เนี่ยให้ความรู้สึก คือจะเป็น feel อารมณ์เหมือนแต่งชุดมีความเป็นยศเนาะแล้วก็มีความเป็นขุนท่านขุนในยุค feel อยุธยาประมาณนี้เนาะคือด้วยการแสดงออกทางด้านร่างกายของตัว เอส เอส เจ็ดสาม เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนท่านขุนจริงๆ อันนี้คือก็ต้องยอมรับในเรื่องการ acting ทางทาง body ให้เข้ากับ เอ็ม วี แล้วก็เพลงอะนะ คือเขาทำออกมาได้ดีมากในใน body ฉากนั้นๆ แล้วก็ในตัวของ TEMPLE-BOY ชุดก็ให้ความรู้สึกเหมือนท่านขุนอีกเหมือนกัน แต่ในชุดของตัวนางเอกอะเรายังไม่แน่ใจในในความรู้สึกของการเป็นแม่หญิงทางอยุธยา มันให้ความรู้สึกแบบ หรือว่ามันคือชุดที่ อ๋อโอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว อ่ะ อืม ฉากเชิกอืมอยากให้มันเป็น feel เหมือนอยู่ในเรือนไทยอ่ะ นิดนึงนะ เพราะว่าเพราะว่าอยุธยาเนี่ย มันจะมีความเป็นเรือนไทยอ่ะ ได้นะ คือฉากในเรือนไทยอะไรเงี้ย หรือตัวนางเอกอาจจะร้อยพวงมาลัย ก็นั่งร้อยพวงมาลัยอยู่อะไรเงี้ย ก็ได้นะ อะไรประมาณเนี้ย แต่ในคือในเพลงอ่ะ มันคือพูดมันคือเราอ่ะสับสนตรงที่ว่าเนื้อหาเพลงมันจะมีความเป็นอยุธยา ทั้งตัว เอ็ม วี costume มีความเป็นอยุธยา แต่ก็เนื้อหาเพลงเนี่ยมันจะมีความก้ำกึ่งระหว่างยุคปัจจุบัน เพราะว่าตัวอ้ายยังคงเฝ้ารอน้องโทรมา
อยู่อยุธยาก็ได้แต่เฝ้าคอยมองว่าเมื่อได้อายจะเจอเจ้าหายไปจากกันของกลางพฤษภาเจ้ากลับมาเว้าไทยเจ้าเอินสันและเธอเอ้ยเลิศงามยามดีได้พอคนงามมันเลิศงามยามดีอายเพียงแค่วางคอได้เจออยากเห็นหน้าเจ้าสักครั้งตอนนี้จำได้แค่เบอร์
อืม ก็ถ้าฟังจาก part ของตัว TEMPLE-BOY เหมือนตัว part ของผู้ชายก็คือขอแค่ เฝ้ารอเนาะเหมือนเหมือนรอคอยการกลับมาของตัวฝั่งผู้หญิง เพราะว่าเขาหายไปนานกลับมาอีกทีก็คือพูดภาษาไทยแล้วอะไรเงี้ย ภาษาภาษาอยุธยาเนาะกลับมาก็พูดภาษาอยุธยาแล้ว มันเป็นประโยค มันเป็นเนื้อหาเพลงที่รอคอย รอคอยอ่ะ มันเป็นเนื้อหาเพลงของการรอคอยคนหนึ่ง แต่เราก็อยากรู้คำว่าจันทริกาแปลว่าอะไร โอเคเมื่อกี้ เมื่อกี้ไป search คำว่าจันทริกาว่ามันคืออะไร เราก็ทราบว่าจันทริกาเป็นชื่อดอกกุหลาบชนิดหนึ่ง เออไม่ใช่สิ กุหลาบประเภทหนึ่งนะ ก็ไม่แน่ใจในความหมายเชิงลึกในเชิงลึกจริงๆว่าแบบความหมายในยะอีกรูปแบบนึงมันคืออะไรนะ โอเคนะคะ ก็ พูดภาพรวมเนาะภาพรวมเนี่ยตัวเพลงเนี่ยด้วยความที่ว่าเนื้อหาเพลงเนี่ยเขาพูดในเชิงอยุธยาเนาะเขาก็เลยอาจจะมี costume ที่จะมีความเป็น ท่านขุน ชุดไทยชุดอะไรก็ว่ากันไปคือไม่ไม่แน่ใจจะเรียกว่าชุดไทยนะ ขอละไว้นะอาจจะเป็นชุดลาวประยุกต์ก็ได้อันนี้ไม่แน่ใจตรงส่วนนี้นะคะแต่ด้วย body ด้วย character ของตัว TEMPLE-BOY แล้วก็ตัว เอส เอส สาม ที่เขามีการแสดงผ่าน เอ็ม วี มันให้ความรู้สึกคือเขาทำออกมาได้ดีอะคือ character เขาแสดงออกมาได้ดีมากให้ความรู้สึกคือบุคคลหนึ่งที่ เป็นท่านขุนจริงๆอะ เพราะว่าด้วยอากัปกิริยาที่เขาแสดงออกมามันคือท่านขุนนะคะ มันดูออกได้ชุดมันทำให้ดูออกได้แล้ว character ก็ทำก็ส่งด้วยนะคะ อ่ะ แล้วก็เนื้อหาเพลงมันคือการเฝ้ารอคอย การกลับมาของ หญิงผู้ที่แอบรัก ยังไม่ได้บอกรักนะก็คือแอบรักนะ ก็รอคอย อืม ซึ่งตัวแม่หญิงท่านนี้นะคะก็เขาไปอยู่อยุธยาแล้วก็กลับมาที่ เอาเวียงจันทน์เอาสมมติเนาะกลับมาเวียงจันทน์แต่ก็เลยพูดภาษาฉันและเธอไปอะไรเงี้ย <laughs> นะก็ ตัวผู้ชายเองก็คือ จำได้แต่เบอร์โทรแล้วก็ตัวผู้หญิงก็สัญญาว่าจะโทรมา ทางผู้ชายก็ว้าวุ่นเลยเพราะว่าเขาจะโทรมาก็รอนะประมาณเรื่องเรื่องประมาณนี้แหละนะเท่าที่ฟังพยายาม เข้าใจนะคะพยายามเข้าใจนะ ก็ถ้าใครสนใจเวอร์ชั่นตัวเพลงแล้วก็ตัวช่องทางนะคะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้เหมือนเดิมนะคะก็ไปติดตามไป เสพผลงานของ ตัวศิลปินได้นะคะแล้วก็ ถ้ามี fun fact นะคะหรือให้ข้อมูลที่เป็นเกร็ดความรู้นะคะอาจจะความหมายของจันทริกาก็ได้นะคะ สามารถโพสต์หรือคอมเมนต์โอ้ไม่ใช่สิสามารถคอมเมนต์เป็นเกร็ดความรู้สำหรับคนที่เข้ามาหลงเข้ามาดูได้นะคะก็สำหรับใครที่มีความรู้ทางด้านดนตรีเยอะนะสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็ถ้ามีคำหยาบนะก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ